นี่จ่าแพทย์ครับทุกคน คลิปนี้ยายจันยายจาไมก้าพาม่วนไปใส่ตาทอง
สวัสดีครับ ไปเก็บผักขมพี่น้อง มาต้มแจ่ว
<laughs> อย่าไปงัดทางงัดน้ำตีนี่
ป่นแลง
งัดทางงัดไม่บอมือนี่
โอ้ยงัดรอหน่อยพูดพี่น้อง
ไป ไปเก็บผักขมด้วยจ้า ตาทอง เก็บผักขมเบิ้งพี่น้องมามามา ผักขมงามกำลังงามเด้อพี่น้อง มามาเก็บเอาผักขมไปแจวเด้อ เห็นบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ กำลังงามเลยนี่ นี่กำลังแจวเลยพี่น้อง นี่ป๊าดพี่น้อง พูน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  ปาดปาดมามามา อืม ผักขมน้อย ยายว่อนก็มาเก็บน้ำเด้อ หลานว่อนก็มาเก็บ อืม
งามงามมาพี่น้องมาเก็บผักโขม
มามามาพุ่นเนี่ยมึง ทางแรกมากงัวเขาคอกล่ะ <laughs> ยากไปเองเลยเนาะ อ๋อ ปาด มามาพี่น้องนี่กำลังแก้วเลยเนาะ อืม อืม
เก็บหาถือก็เสียงเด้อ
นะ
ก็เสียงปลามันบ่พะยาย ก็เสียงดุ
เราไปโว้ย จับเจ็บอีหยังดอกมา
เก็บมือเดียวเนาะ
เจ็บหกมือก็คือเก่านั่นล่ะ
<laughs> คนขี้ลายสิ
คนเฮ็ดขี้ไล่ก็ขี้ไล่คือเก่าๆล่ะ
ไปว่าคอยขี้ลายคนคอยขี้ลายเจ้าจะมา หืม จะมามาคอยเฮ็ดหยัง
โอ้ย น้อ อ้างดีแท้ๆเนาะ ว่าเชิญให้งาม
เนาะจ้า เออ คนบางอย่างงามๆเนี่ยว่าคนขี้ลายเว้ยโว้ย แบบนี้หน่อยใจเร็วมามาพี่น้อง
แล้วน้ำโกนเขาขี้มูกน้อยโกงจะแวบไปแวบไป
พี่น้อง
งามจังเด้
งามจังเด้เนาะ เอาเก็บ
เก็บถือผักขมปลาเด้อ
ผักขมปลากระเจียวได้เด้
เอาเขียนดงเลยล่ะอุ๊ย
อืม มาอีกแล้วเท้า
อิหยังมา
<laughs> ย่างมาเองเนาะวิ
โหเวลาเนาะ
โหเวลาคัก
เอาของกินน้อยๆก็พอดอก บ่หลาย
เอาไป ป่นเอาไปแจวหยัง
ไปปนกันไหน
เอาไปแจวหยังล่ะเท้า
โอ้ยปน
เจอปลาแดก
ปลาแดกปลาทูไปซะแหละ
อืมปลาแดกก็แซ่บมีเขียดมีกบอยู่ มามาเอามาเอาในการเด้อหลายหลายเด้อกำลังแจวเด้อพี่น้องเด้อ แฟนคลับอยู่ใกล้ๆนี่มาเก็บเด้อจ้าเด้อ น้อยยายบอนผู้ใดอยากก็มาเก็บเอาเด้อจ้านี่เต็มอยู่นี่
ปลาอยู่นี่
เออเป็นปลาอยู่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ ใส่ปุ๋ยตีเท่านี่ ตัวพูนเกินหรือยังเท่า
เกิดหมดละ
ของเฮานะ
ขายของจับ
เออ สิพา
แม่เขาบ่เห็นบ่แม่
เออของตาทองนั่นแหละเดี๋ยวสิไปเบิ่งเบิ่งงานพุ่น
ของป้าปลูกปลูกบักแตง
ปลูกอืมทูเทิงบอกแตงเทิงบอกอันนี้เดี๋ยวยายสิ ให้ตาทองเก็บ ผักก่อน ยายสิให้เบิ่ง
กลัว สิบมือก็เกือบล้มปุ่มละ
นะ ของยายตูดของขึ้นดีเนาะ
ที่เริ่มดอกแล้วล่ะบุ แตงโมบ่ขึ้นดอก
อืมพี่น้อง
แตงโมบ่ได้กินดอกปี
นะ
มันบ่เกิด
แตงโมมันบ่อันนี้นะ
บ่เกิด
เก็บอยู่นี่ได้เถ่าขอสิเป้ผ้าผ้า แฟนคลับไปเบิ่งมอ้งตัวเฮาปลูกแม้มันอัน
ผ้าไผ โอ ผ้าโทรศัพท์ไปนะ <laughs> ไปไปไป
<laughs> พาพี่พาน้องเบิ่ง
ให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆเด้อ
นี่ เออตัวนี้ก็เก็บทานี่แหละ ผักขม ถั่วลิสงกำลังแตกออก นี่ของตาทอง นี่ ปูน กำลังแตกเลยจ้าเด้อ มาใส่ นี่กำลังแตกออกงามๆ ยายสิพารีวิวเบิ่ง อืม ถั่วลิสง กำลังออกคือกัน เดี๋ยวจ้างานนี้บ่มี ผักขมเลยจ้า เสือกหยังน้อนี่เสือกวาวบ่นี่ พี่น้องนี่ เป็นยอดวาวนี่ ผัก ของตาทองผักมะแตง เห็นบ่พี่น้องกำลังงาม นี่ กำลังจะล่มผุมแล้ว นี่ตาทองนะตาโคตรเอาเด้อตัวนี้ พี่น้อง เขาโคตรของน้องสาว งาม ท่านเขาบ่เนาะเขาของยายบัตร เขาของพี่สาวพูน นี่แหละ จะงัวสิบ่เขาพี่น้อง คันบ่ล้อมแล้วงัวเขาเลย เห็นบ่ งามงาม โอ้ยตาทองยังเก็บอยู่ กับยาย กับหลาน ว่อน มามามาเก็บ กับตาทองก็ไปแจวเด้อพี่น้องเด้อ เอินมาเอิน <laughs> อันนี้ หลายอยู่งานนี่คุณบ่มีเถ่าคุณบ่ทันออก นี่แหละ ขายไหมเนาะงานนี่กำลังปลูกใหม่ มามามาเอา กำลังแสบแสบไปพัดกระแสบ อืม ไป เก็บหลาย <laughs> กินบ่หมด
เก็บหลายกินบ่หมด
อยู่ไกลๆมันเก็บยามใดก็ได้ดอกเนาะเจ้าเนาะ มาอื่นให้พี่น้องมาเก็บ ไปมากก็มาเด้อ
ไปเบิ่งสวน
มื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่
ข่อยไปเบิ่งของ
ก็มื้ออื่นนี่เดี๋ยวมันก็สิแก่หมด
เหี่ยวบ่เหี่ยวบ่
อืม
เหี่ยวบ่
เลย พี่น้อง คันแม่นบ่มามื้อนี้ก็มื้ออื่นนี่ก็ย่านมันดอกย่านมันแก่นอนนอกจากงานนั่นอีกเด้อพี่น้องมามา พอเดียวแล้วก็ตาหน่อยหนึ่ง พูน หลานวอดยังเก็บอยู่พุ่น หลานวอดสิเก็บไปฝากไผฝากน้องสาวนะ เออ ยังเก็บอยู่ ตาทองเก็บบ่หลายตาทองวะ เก็บพอได้แจวอยู่ไกลๆก็สิเก็บยามใดก็ได้ดอกเนาะพี่น้องเนาะนี่กำลังแต่ งามๆกำลังเสียบๆผักขมน้อย มามาพี่น้องมา ทำผุนพ่อให้ยัง ปาดเก็บขาเดียว
เก็บได้ถุงเลยจ้า
โอ้เจ็บถุงบอกไง มาเด้อมาเด้อมาเด้อเก็บช่วงนี้แหละกำลังแก้วเนาะ
ช่วงนี้แล้วมันมาเหี่ยว
เออ ขันแม่นสองสามมือนี้
แก
แก มามา พี่น้องแฟนคลับอยู่ไกลๆนี่มาเก็บเลย แถวบ้านนี่เนาะ อืมแจ่วป่นปลาทูแจ่วป่นยังกระเสียเมื่อเดี๋ยวเนาะเยาวัน
มาคุณประตู
นะปลาทู ทูเข้มเนาะเอ้ยจิ้มเข้าไปบอกพริกอ่อน ประกันพ่อแล้วเดี๋ยวคนละตาทองเดี๋ยวกระตาหนึ่งต้นนั้นในถุงหนึ่ง อืม
ไว้เด้อยายปิดไว้ได้
<laughs> ถามก่อนแน่นี่นะกินหมดปีนี่พอดีน้ำน้ำบก น้ำบกเลยบ่ใครมีไหมเห็นบ่ยังเออนอเลยนอหน่อย
นอมันนะ หน่อยหน่อยสั่งทั่วนอนเอาแล้วมันตุ่มเจียว
เออเออนี่ นี่ นี่แล้วก็สิได้พันทิมนี่บ่ได้ ซับดอกสิพันออกก่อนแล้วก็ใส่มันนอใหญ่ นี่ก็ลังจะคูณ เออกินหมดปีได้นี่
นอนนี่หน่อยนั่นนั่นเห็นบ่น่ะกำลังกินเลย
เออน้อยๆกำลังกิน สูบสูบ สานี่เลยไปใส่ข้าวโพดนี่ สิบกเมื่อละนี่ อืม ผักขมมาแล้วก็สิมาเบิ่งลูกสาวต้มไก่ด้วยจ้านี่
สวัสดีค่ะ
อืมอืมต้มไก่ นี่เดี๋ยวตาทองก็สิได้ล้างผักก็สิได้มื้อนี้สองอย่างต้มไก่ บ้านด้วยจ้านี่แซ่บๆเลยมื้อนี้ ไก่บ้าน ข่า ขิงไข่ ตะไคร้นี่
ใบมะกรูด
ใบมะกรูด ต้มส้มทีนี่
จะต้มแบบบ้านๆเฮานี่แหละจ้ะ
ต้มแบบบ้านๆ บ่ได้ใส่ผักใส่หญ้า ต้มแบบ <laughs> แซ่บๆเอาเอาใส่ลงไป กูดลงไป ต้มเครื่องให้มันหอมๆก่อนค่อยเอา ไก่ใส่คนละสูตรสูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะ ลงไป
อืม
เออ
อืม
นี่
ใส่บักขามด้วยจ้ะนี่บักขาม
ใส่บัก
กระเทียมดองด้วยจ้ะเอ้ย <laughs> ผักกาดดอง ใส่ผักกาดดอง
ต้องแช่ละลูกแม่ก็เว้าผิดคือแม่
อืม
แม่ทำ แม่ยังแม่เขียดอยู่ ป่นเขียดแจ่วผัก
ใส่หอมหัวใหญ่ จักสิจักเขาสิเอิ้นต้มหยังดอกเด้อ
เรื่องของพ่อใหญ่
ต้มไก่
เออต้มยำ
ใส่ต้นหัวหอมพริกด้วยพี่น้อง
เอาพริกเด้อใส่ต้มไก่
ใส่ต้ม
ใส่ต้มไก่ ทอดบักพริกแล้วก็เอามาใส่
ใส่ให้มันหอมด้วยพี่น้อง
อืมเป็น
คั่วพริก
เป็นอันเสร็จพิธีโอ้ยเป็นอันเสร็จ
เป็นว่าเสร็จเลยเลยเสร็จเรียบร้อย
เป็น เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ต้มไก่มาแล้วต้มไก่แล้วก็สิต้มป่นเขียดด้วยจ้านี่ยายแวะเอาแล้วนี่กับกระปูด้วยจ้านี่ป่นเขียดแจ่วผัก ผักที่ยายหามานั่นแหละ พริกลงไป ต้มสุกแล้วก็ตำตำป่นเขียด
ตักตักไปตำตักไปตำจ้าตักไปตำ
เก็บลงใส่โคก เข้ากัน ใส่ต้นหอมลงไป
หอมผักชี
โอ้ยมาเด้อพี่น้องมากินในยายเด้อมื้อนี้มาตักเอาไปเด้อจ้าคนละถ้วยสองถ้วยเด้อพี่น้องแซ่บๆเลย แกงไก่ กับป่น พี่น้องสุผู้สุคนเออพี่น้อง พี่น้องโก้ยคน ไปพร้อมเสิร์ฟได้เลยพี่น้อง สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อ มากินข้าวทุกทุกคน เด้อแฟนคลับในที่ทางในเด้อต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับกินข้าวเลยพี่น้อง
มามา
สวัสดีจ้ามามากินของในกันแซ่บๆ
แซ่บ อืมแกงไก่เอาเบิ่งสิลองต้มไก่
ต้มไก่
ผักขมเด้อจ้านี่
โอ้ยผักหลาย
ผักหลาย
มามามา
อันเท่าคอยออกไว้ไว้แหละ
แซ่บ นี่มาแซ่บกับเท่าวะเนาะ อืม
เขาคิดว่าเห็นเท่าเพิ่นละเท่า
อืม ขอมันค่ะคาตมาดเด้อ
แซ่บแซ่บแซ่บอืมพี่น้อง นี่ มามามา
ผักผมได้เราไปเก็บว่ามัน
เออแซ่บเลยกินผักหลายๆ
อืมต้มไก่ก็แซ่บ
กินผักหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
อืม แซ่บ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 
มามาพี่น้องทุกคนทุกคน
อืม
อืมกินผักหลายๆผักเปลือดิ
อืมผักพี่น้อง
แซ่บแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บบ่พอ
อ่า
ไปหาอีกเนาะมื้อเนาะ
ไปจะเดือดเลย
ปนเขียด
ให้แจงก่อนเด้อ
รู้แซ่บ แซ่บแซ่บพี่น้อง มากินกับยายเด้อ
อืม
เราหลายๆเขาว่า
อืม แบบนี้ ผักขมเห็นไหม
ก็กินบ่อ้วนนี่กินไม่ได้อ้วนอ้วนตั้งจุลูเมื่อทุกคน
เอาวะ เขามาจะกินหลายเด้อยาย
ได้เขตเนาะ อืมยายกินอ่างบ่โดนดอก ถ้าชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ยายนำเด้อจ้า ยายรักนะทุกคนสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
คอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าบ๊ายบาย ตรงจูบน้ำพร้อมเด้อกิน <laughs>